เออ เฮ้ยเฮ้ยขยับ เฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยระวังดิเออเออ เฮ้ยหลบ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 โอ้ย เฮ้ยมาข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้างหลังหลังเฮ้ยตามมาดิตาม
นี่โอ้ย วันวันหนึ่งเอาแต่นอนเล่นเกม ปิดเทอมมาไม่คิดจะออกไปทำอะไรบ้างเหรอไง
จะให้ผมทำอะไรล่ะพ่อ พ่อจะออกไปหาเพื่อนพ่อก็บอกว่ากลัวโรคระบาด เรียนออนไลน์เสร็จถ้าไม่กินไม่นอนไม่เล่นเกมเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ ผมเองก็เบื่อจะแย่อยู่แล้วไม่ใช่ไม่เบื่อแล้วครับพ่อ
เอองั้นเอางี้ พ่อคิดอะไรดีๆขึ้นมาได้แล้วล่ะ
อะไรเหรอครับพ่อ พ่อ ที่พ่อเคยบอกว่าเป็นนักบาสตัวหลักของมหาลัยอะ จริงหรือเปล่าพ่อ
ก็จริงสิวะนี่แกหาว่าพ่อแกโม้เหรอ
<laughs> อ่ะเปล่าผมก็แค่อยากรู้
เออเดี๋ยวคอยดูแล้วกันแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนนะ อ๋อ อุ้ย
อ่ะพ่อเป็นอะไรครับ
ไม่รู้อะจู่ๆก็ปวดบั้นเอวอะ
โหผมว่าอาการพ่อดูไม่ดีนะครับไปเราไปโรงพยาบาลกันดีกว่า
ไปลุก
อาการของคุณพ่อผมเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
พ่อของคุณมีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ เบื้องต้นหมอได้ให้ยาระงับปวด แล้วก็ทำนัดให้คุณพ่อเข้ามาทำกายภาพบำบัดเพื่อบรรเทาอาการแล้วค่ะ
แล้วโรคนี้มีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ไหมครับ
มีค่ะ ถ้าได้ทำการรักษาแล้วก็บำบัดอย่างถูกวิธีก็สามารถหายได้ แต่ถ้าทำการรักษาขั้นแรกแล้วยังไม่ได้ผล หมอก็จะต้องฉีดยาสเตียรอยด์กับยาชาเพื่อแก้ปวดให้ หรือว่าอาจจะต้องใช้คลื่นวิทยุอุปกรณ์พลังงานให้ความร้อน ผ่านเข็มสอดเข้าไปที่หมอนรองกระดูกสันหลัง แต่ถ้าอาการหนักมากจริงๆ ก็อาจจะต้องจบที่การผ่าตัดเพื่อให้หายจากอาการเจ็บปวดค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการรักษาเลยค่ะ
ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าอาการของโรคนี้ มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ
โรคนี้มันก็คือความเสื่อมของกระดูกคนเราเนี่ยแหละค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ หมอนรองกระดูกก็จะทำหน้าที่เหมือนกับโชคอัพ อยู่ระหว่างกระดูกสันหลังแต่ละปล้อง มีหน้าที่ในการรับแรงกระแทกของกระดูกสันหลังเวลาที่เราเคลื่อนไหวร่างกาย อย่างเช่นการเดิน กระโดด นั่ง ก้ม ก็จะคอยช่วยรับแรงกระแทกเอาไว้ ซึ่งปกติหมอนรองกระดูกสันหลังก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งหากมันเกิดอาการเสื่อม น้ำในหมอนรองกระดูกสันหลังก็จะแห้งแล้วก็ลดลงไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบังเอิญทำกิจวัตรประจำวันแบบผิดท่า มันก็จะทำให้หมอนรองกระดูกที่มีคุณสมบัติคล้ายกับเยลลี่เขาปลิ้นออกมาจากช่องแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาท มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการชา อาการปวด แล้วก็อาการอ่อนแรง ตามแนวเส้นประสาทที่หมอนรองกระดูกมันไปกดทับเอาไว้อะค่ะ เหมือนกับที่คุณพ่อมีอาการอยู่ตอนนี้แหละค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคนี้นะครับ ยังไงวันนี้ผมกับลูกชายก็ต้องขอลากลับก่อนนะครับขอบคุณมากครับคุณหมอ
ขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างครับพ่อ
อาการก็ดีขึ้นมากแล้วนะโต ว่าแต่แกถามทำไม
ก็ผมรู้สิครับว่าพ่อเบื่อ เราออกไปเล่นบาสข้างนอกกันดีกว่าครับ
แกจะบ้าเหรอนี่ก็เห็นอยู่ว่าการพ่อยังไม่ค่อยดีเลยให้พ่อไปกระโดดโลดเต้นเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมาแกเองอาจจะเป็นคนที่ลำบากนะ
เอาหน้าพ่อ ผมมีวิธีที่จะให้พ่อเล่นโดยปลอดภัยแล้วกันครับ
ยังไง
อันนี้เลยครับพ่อ พ่อถือไว้ ผมโหลดเกมบาสที่สามารถเล่นกันได้2คนไว้ให้แล้วครับ เราไปแข่งกันในเกมนะครับพ่อ
เกมบาสเหรอ
ใช่ครับ
ได้เลยแล้วแกจะรู้ว่าพ่อนี่ระดับไหนแล้ว
มา
มันเล่นยังไงอะ
พ่อกดเข้าก่อน
เข้าตรงนี้นะ
เลือกแอปนั่นแหละครับใช่ครับ
นั่นแหละ
เลือกลีก
เลือกลีดโอ้ยลีดที่พ่อชอบ นี่แหละ
มาแล้วครับเจอกันแล้ว
เร็วแม็ก พ่อใจร้อนเรื่องบาส
พ่อสีแดง
สีแดงนะโอเคมา
ผมสีน้ำเงิน
นี่สตาร์ทตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมา <laughs>
มา